สวัสดีนะครับ ท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้เราจะมาแก้ปัญหานะครับ เครื่อง อัดยางพารานะครับ รีดยางพารานะครับ ซึ่งปัญหาที่เกิดนะครับ จากการรื้อนะครับ เรารื้อไปรอบนึงแล้วนะครับ ทางเจ้าของเองนึกว่าลูกปืนมันแตกนะครับ มันแกว่งแต่ที่แน่ๆนะครับ มันเกิดจากสาเหตุเพลานะครับ เพลาขับนะครับ เป็นเพลา สองสองช่วงนะครับสองช่วง เวลาถ้าเกิดว่าช่างทำไม่ดีนะครับ จะทำให้เพลานี้มันหลุดนะครับ แต่ว่าแต่ว่ามันไม่หลุดออกด้านนอกนะครับ แต่ว่ามันยังแกว่ง เวลาเครื่องมันอัดเข้าไปนะครับ จะทำให้ยางนะครับ ไม่สามารถรีดน้ำออกได้เสมอนะครับ เราจึงแก้ปัญหาด้วยการ ทำตัวใหม่ขึ้นมานะครับ มีการหล่อตัวใหม่ขึ้นมา หล่อตัวใหม่ขึ้นมา รีดออกมามันจะเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะไม่เนียนนะครับ มันจะไม่เนียน มันจะไม่เนียนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเครื่องตัวใหม่นะครับ ลองเครื่องตัวใหม่นะครับ ตัวที่เราทำมานะครับ ตอนนี้เราจะรื้อตัวนี้ออกนะครับคือเรารู้ปัญหาแล้วว่าการเพลามันคนละท่อนกันนะครับ เพลามันคนละท่อนแล้วมันหลุดนะครับทำให้หลุดนะครับ ตอนนี้เราได้เพลา เตืองตัวใหม่มาแล้วนะครับ นี่นะครับ เราได้ตัวใหม่มาแล้วนะครับ ตัวนี้อัดมาใหม่เลยนะครับ ตัวนี้จะใช้เพลานะครับ ซึ่ง ยาวสุดเลยนะครับ ยาวสุดเลย ยาวสุดอัดจากด้านนู้นทะลุมาด้านนี้นะครับ จะทำให้ล็อกแน่นนะครับ ล็อกแน่นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปประกอบกันนะครับ โอเคนะครับ นี่นะครับปัญหานะครับที่เกิดขึ้นนะครับ กับเครื่องรีดยางพารานะครับ ตอนนี้ก็ เรามีการรื้อแล้วนะครับ มันอัดไปนะครับ ตอนแรกคิดว่าลูกปืนแตก แต่มันไม่ได้แตกนะครับ ลูกปืนนะครับ เป็นเพลานะครับ เพลามันหลุดนะครับ เพลามันหลุด เครื่องรีดยางนะครับ เราก็เลยแก้ปัญหานะครับ ทาง ทางเจ้าของเจ้าของเองนี่ได้มีการนำไปซ่อมหลายครั้งแล้วนะครับนำไปซ่อมนำไปเชื่อมนะครับ แต่มันไม่อยู่นะครับ เอ่อท่านใดที่เข้ามาชมนะครับ มาชมคลิปนี้ผมบอกไว้ก่อนนะครับ หรือเจ้าของ ที่มีแท่นรีดยางอยู่แล้วนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ ไม่ควรพลาด นะครับ เพลานะครับ เพลามันเป็นสองส่วนนะครับ เพลาจะไม่ทะลุหากันนะครับ เวลาใช้งานหนักไปนะครับ มันจะอัดนะครับ มันจะทำให้เพลานะครับ หลุดนะครับ หลุด นะครับ จะไม่ทนพูดง่ายๆนะ จะไม่คงทนนะครับ เราจึงมีการนะครับ ดัดแปลงนะครับ ใช้วิธีนะครับ เพลายาวนะครับ เพลานี่จะทะลุมาฝั่งนี้เลยนะครับ ทะลุมาฝั่งนี้นะครับ เพื่อการทำงานที่คุ้มค่านะครับ เพราะว่า ซ่อมแต่ละครั้งก็มีราคาแพงนะครับ ตอนนี้เราก็รื้อออกมาแล้วนะครับรื้อออกมาแล้วนะครับ ลูกปืนไม่ได้แตก แต่เวลารีดไปนะครับ มันดิ้นได้นะครับ เนื่องจากว่าเพลามัน ขาดออกจากกันนะครับ อ่านี่ก็มีลูกค้านะครับนำยางมาขายนะครับ นี่นะครับ ซึ่งเราทำตัวใหม่ขึ้นมานะครับ ทำตัวใหม่ขึ้นมานะครับ มีการเปลี่ยนลูกปืนให้ใหม่พร้อมนะครับ ก็คือ นะครับ เป็นเพลาท่อนเดียวนะครับ ยาวเลยนะครับทะลุอัดจากด้านนี้เข้าไปด้านนี้เลยนะครับ อัดยาวเข้าไปเลยนะครับ แล้วจะมีการใส่สลักด้านในนะครับ ก่อนที่จะปิดเข้าไปอย่างดีนะครับ เป็นการชิ้นเดียวนะครับ ใช้เพลาชิ้นเดียวนะครับ มันจะทนนะครับ ทนทานนะครับ ทนแล้วก็ใช้จนคุ้มนะครับ ใช้จนคุ้มเราลองมาหลายงานแล้วนะครับ ซึ่งทางเถ้าแก่ไหนที่เจอปัญหานะครับ เจอปัญหานะครับ ต้องต้องถามช่างนะครับ ว่าเพลานี้ ใช้เพลาเพลาที่กลึงนำมาใส่ตัวนี้จะเป็นเหล็กหล่อนะครับ ว่ามันเป็นเส้นเดียวกันหรือเปล่าเวลาซื้อเวลาซ่อมนะครับ ผมแนะนำให้เป็นเพลาชิ้นเดียวกันนะครับ อัดทะลุมาเลยนะครับ อัดทะลุมาด้านนี้นะครับ เวลาใช้งานมันจะทนนะครับ รับรองว่าทนแน่นอนนะครับ เราทำ งานรับประกันนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ให้เราทำให้เราก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ตามเบอร์โทรส่งเบอร์โทรมาเดี๋ยวเราจะติดหาชอบ ราคาเป็นกันเองนะครับ รับประกันชิ้นงานนะครับ ตลอดอายุการใช้งาน นะครับ ตอนนี้เราได้รื้อแล้วครับ ตอนนี้รอรถยกนะครับ รอรถยก รอรถยกเพื่อจะ มายกลงนะครับ ก็มีลูกค้านะครับ ปัญหาจะเจอกันเยอะนะครับ ปัญหาแบบนี้ ตอนนี้นะครับ เราจะยกออกนะครับ ยกออกปัญหานะครับ เพลาขาดนะครับ แต่ขาดด้านในแต่ไม่หลุดออกมานะครับ รีดยางไม่สนิทนะครับ นี่ ตอนนี้เราจะมียกออกนะครับ แก้ทีเดียวจบเลยนะครับ จบเลย ปัญหาจบเลยนะครับ เถ้าแก่หลายๆคนนะครับ รับรองจบแน่ครับ เราแก้มาหลายงานแล้วนะครับ ส่วนมากนำไปเชื่อมใหม่อะไรใหม่มันไม่อยู่นะครับ มันไม่อยู่ มันก็หลุดอีก เดี๋ยวก็หลุดนะครับ เดี๋ยวก็หลุดอีก ยางพารานะครับ เครื่องรีดยางพารานะครับ เครื่องยนต์นะครับ ทดเฟือง เดี๋ยวเราจะมาดูตอนทำงานนะครับ แต่ตอนนี้มันทำงานไปแล้วนะครับ มันดิ้นนะครับ ลูกมันดิ้นนะครับ ดูอย่างนี้ไม่รู้นะครับ ว่าเพลาขาดนะครับ แต่มันจะขยับตุ๊กตักตุ๊กตักตุ๊กตัก เดี๋ยวเราจะเอาตัวใหม่ใส่เข้าไปนะครับ
ตอนไหนจะมาตอนไหนจะมาตอนกรีดยางเลยนี่นะ เก็บเพลงมาให้ได้ แต่ว่าเช้าก็มาอยู่แล้วมากรีดยาง แต่ก็หอทุ่งยางมาให้
ตุ๊กตา ปืนใหญ่ นี่นะครับ นี่ปัญหาของมันนะครับ นี่เห็นไหมนะครับ ด้านข้างนะครับ ขาดแบบนี้นะครับ ขาดแบบนี้เลย นี่นะครับ ลูกปืนไม่ได้แตกนะครับ เพลามันจะแตกออกมาแต่มันหลุดหลุดจากเบ้านะครับ นี่เป็นยางก้อนนะครับ ขายเป็นยางก้อนนะครับ มันเป็นยางน้ำ หลังจากที่เราประกอบเสร็จนะครับ เราก็ มาลองเครื่องกันนะครับ ใส่ลูกใหม่เข้าไปเรียบร้อยนะครับ ใส่ลูกใหม่เข้าไปเรียบร้อย ลองวะ นี่นะครับ หลังจากที่เราซ่อมแล้วนะครับ ซ่อมเสร็จแล้วก็ลองเครื่องนะครับ ปกตินะครับ ปัญหานะครับเพลาขาดนะครับตัวนู้นนะครับ อืม เดี๋ยวเราไปดูอะไหล่ตัวเดิมนะครับ นะครับ ท่านผู้ชมนะครับ นี่ นี่นะครับ ลูกปืนไม่ได้แตกนะครับ ลูกปืน ลูกปืนไม่ได้แตกปัญหาก็คือว่ามันเป็นเป็นเพลาสองท่อนนะครับเพลาสองท่อน เวลาจับไปต่อกันแล้วมันจะมีปัญหานะครับเพลาสองท่อนนะครับ ก็คือมาถึงแค่นี้นะครับ แล้วก็มีการอัดเข้าไปด้านในใส่ลิ่มเข้าไปนะครับ อัดเข้ามาส่วนด้านด้านนี้จะเป็นว่างนะครับ ไม่มีเพลา นะครับเพลาจะมีเฉพาะอยู่ที่หัวนะครับ อยู่ที่หัวท้ายหัวท้ายนะครับ เวลาใช้งานไปนะครับ มันก็จะมีการกระแทกอัดบดยางนะครับ ก็ทำให้ไม่ทนนะครับ ไม่ทน นะครับ เราก็เลยออกแบบใหม่นะครับ อัดลวดเดียวเลยนะครับ เส้นเดียวนะครับ เส้นเดียวเลย อันนี้มันเป็นสองเส้นนะครับ เพลาสองท่อนนะครับ ปัญหาของเพลาสองท่อนนะครับ ก็คือเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ซ่อมหลายครั้งแล้วนะครับ ไม่อยู่นะครับ ตัวที่ทำการเราใส่เข้าไปให้ใหม่ก็คือเรา ร้อยเพลาเลยนะครับ ร้อยเพลาเข้าไปเลยนะครับ ร้อยเพลายาวเข้าไปเลยนะครับ ก็คือหมดปัญหานะครับ หมดปัญหาว่าเพลาจะขาดนะครับ อ่า นี่ก็รู้ไว้นะครับ รู้ไว้นะครับ เถ้าแก่นะครับ ใครที่ รับซื้อยางแล้วก็เกิดปัญหานะครับ ปัญหาซ่อม ไม่ตกนะครับ ซ่อมไม่ตก ซ่อมเครื่องไม่ตกนะครับ อ่า ละเอียดนะครับ น้ำก็เกือบหมดเลยนะครับ นะครับ จากของเดิมนะครับ ของเดิมจะอัด นี่นะครับ เป็นใหญ่ๆนะครับ เป็นใหญ่ๆอย่างเงี้ย แต่อันใหม่นะครับ สังเกตว่าจะ นี่หลังจากที่เราเปลี่ยนเข้าไปนะครับ ใช้ได้นะครับ ผ่านนะครับ ผ่าน